หลวงพ่อบุญมี อิสโร แห่งวัดเขาสมอคอน ท่านไม่ได้ดังและเก่งแค่เรื่องมีดหมออย่างเดียวครับ แต่เสือรุ่นแรกของท่านก็ไม่เป็นสองรองใคร สวัสดีครับทุกท่าน คลิปนี้พบกับผมจุนพลาน ขอแนะนำเสือรุ่นแรกของหลวงพ่อบุญมี อิสโร แห่งวัดเขาสมอคอน อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี เป็นพระเกจิอาจารย์อีกรูปหนึ่งที่ละสังขารไปแล้ว สรีระสังขารของท่านไม่เน่าเปื่อย ยังอยู่ที่วัดเพื่อให้คนไปกราบไหว้บูชา และท่านไหนที่ผ่านมาวัดเขาสมอคอนก็ไปกราบไหว้บูชาขอพรกันได้นะครับ หลวงพ่อบุญมี อิสโร ท่านสืบพุทธานุคมมีดหมอจากพระอุปัชฌายะกง เป็นวิชามีดหมอคนละสายกับหลวงพ่อเดิม ได้อย่างสมบูรณ์และมีประสบการณ์มากมาย และวิชาเสือที่เป็นรูปหล่อรุ่นแรกของท่านนี้ก็ได้สืบพุทธานุคมมาจากหลวงพ่อสายแห่งวัดพยัคฆารามหรือวัดเสือ ซึ่งเป็นพระอุปัชฌายะของท่านนั่นเอง เสือรุ่นแรกของหลวงพ่อบุญมีมีขนาด2 คูณ 2.5 เป็นเนื้อทองแดงผสมมวลสารเก่าหรือฉนวนเก่าต่างๆมากมาย จึงทำให้เสือรุ่นแรกนี้มีผิวพรรณวรรณะที่แตกต่างออกกันไปบ้างครับ ดังนั้นที่เจอส่วนใหญ่ก็จะมีทั้งเนื้อทองแดงรมดำและก็เป็นลักษณะคราบผิวออกคล้ายๆกับเนื้อนวะก็มีนะครับ ซึ่งเสือรุ่นแรกของท่านมีการเล่นหาเมื่อหลายสิบปีก่อน และปัจจุบันก็ยังมีการเล่นกันหากันอยู่ แต่ก็ไม่ค่อยพบเจอแล้วนะครับ ส่วนมากก็ศิษย์สายตรงหรือเป็นผู้ที่เก็บสะสมเครื่องรางของขลังที่ท่านสร้างเอาไว้เสียมากกว่า เพราะหลวงพ่อบุญมี อิสโร หรือพระครูอาทรสิกขกิจแห่งวัดเขาสมอคอน ท่านได้จัดสร้างพระออกมาอยู่หลายรุ่น มีทั้งเหรียญรูปหล่อและวัตถุมงคลอีกมากมายนะครับ แต่ที่สร้างชื่อเสียงอันโด่งดังของท่านนั้นก็คือมีดหมอรุ่นแรกของท่าน เพื่อใช้ป้องกันคุณไสยปีศาจและสัตว์ร้ายต่างๆ และเสือรุ่นแรกของหลวงพ่อบุญมี อิสโร ก็ไม่เป็นสองรองใครนะครับ เพราะท่านศึกษาพุทธาคมมาจากหลวงพ่อสายแห่งวัดพยัคฆาราม หรือวัดเสือนั่นเอง แม้เสือรุ่นแรกของท่านจะมีเนื้อหาผิวพรรณวรรณะที่แตกต่างกันออกไป แต่หลักๆแล้วมีตำหนิพิมพ์ทรงเหมือนกันแทบทุกอย่างครับ มีตำหนิพิมพ์ทรงที่ไหนเรามาดูกัน เช่น ที่ทุกท่านเห็นนี้ก็คือเขี้ยวของเสือจะแหลมคมนะครับ โค้งงอเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ นี่คือเอกลักษณ์ของเสือรุ่นแรกของหลวงพ่อบุญมีนะครับ ดูทุกซอกทุกมุมของเสือตัวนี้ก่อนนะครับ ดูกันให้ดีๆนะครับ ว่าเขามีตำหนิพิมพ์ทรงที่เหมือนกันไหนบ้างอีกนะครับ ที่ใช้เป็นตำหนิพิมพ์ทรงของเสือรุ่นแรกรุ่นนี้นะครับ ตำหนิของเสือรุ่นนี้ ทุกตัวจะมีหางที่ยาวพาดไปถึงหัวเสือด้านหลังอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับ และเสือทุกตัวรุ่นแรกนี้จะมีการต่อโค้ดด้วยอักขระเลขยันต์ใต้ฐานของเสือไว้ทุกตัวนะครับ ดังนั้นจะดูให้ดูที่หางกับการต่อโค้ดอักขระเลขยันต์ที่ใต้ฐานของเสือดีนะครับ แม้ว่าเราจะเจอเนื้อหาผิวพรรณวรรณะอย่างไรก็ตามนะครับ แต่ตำหนิพิมพ์ทรงจะมีเหมือนกันแทบทุกตัว ใต้ฐานตรงนี้นะครับ จะต้องมีการปั๊มอักขระเลขยันต์แม้จะมีอักขระเลขยันต์ไม่เหมือนกัน แต่ต้องมีทุกตัวนะครับกันให้ดีๆนะครับ เนื่องจากเสือตัวนี้มีการเลี่ยมกันน้ำจึงมองไม่เห็น จึงขอให้ท่านดูรูปนี้กันให้ชัดเจนนะครับ ว่าอักขระเลขยันต์ต้องชัดลึกและคม ทุกตัวที่เป็นเสือรุ่นแรกของหลวงพ่อบุญมีอิสโรนะครับ อยู่ใต้ฐานของเสือทุกตัว นี่คือเสือรุ่นแรกของหลวงพ่อบุญมีอิสโร แห่งวัดเขาสมอคอนลพบุรีนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือหางของเสือจะต้องยาวอย่างเช่นรูปนี้นะครับ ต้องเป็นอย่างนี้ทุกตัวนะครับ เพราะเป็นบล็อกเดียวกัน เป็นตำหนิพิมพ์ทรงเดียวกันทั้งสิ้นนะครับ นี่คือตำหนิพิมพ์ทรงของเสือรุ่นแรกของหลวงพ่อบุญมีอิสโร ซึ่งเป็นเสือรุ่นแรกของท่าน ไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอน หลวงพ่อบุญมีอิสโร แห่งวัดเขาสมอคอน ท่านไม่ได้ดังและเก่งแต่เรื่องมีดหมออย่างเดียว แต่เสือรุ่นแรกของท่านก็ไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอนครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เสือรุ่นแรกของท่านห่างหายไปจากหน้าวงการหนังสือพระอย่างมากมายนะครับ ไม่เหมือน 10 ปีที่แล้ว ที่มีการเล่นหาและเช่าบูชากันอย่างมากมายนะครับ คลิปนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์และสาระแก่ทุกท่านไม่มากก็น้อย ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย ท่านไหนเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และขอให้ทุกท่านที่ดูคลิปนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญกันทุกท่าน สิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนากันทุกท่านทุกคน จากผมจุน พันล้าน สวัสดีครับทุกท่าน ขอบคุณครับ